สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะครับ ครูก็จะมาแนะนำนะครับ การหาอา อนุพันธ์ฟังก์ชันนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ โดยสูตรที่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเขาว่าให้นะครับ ถ้า f(x) เท่ากับ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวแล้ว f prime x เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ f prime x ก็คืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเท่ากับศูนย์นะครับ จากสูตรนะครับ ถ้าให้ f(x) เท่ากับค่าคงตัวนะครับ อนุพันธ์ของค่าคงตัวมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กำหนดให้ y นะครับ เท่ากับสาม y ก็คืออะไร y ก็คือ f(x) นั่นเองครับ อ่า f(x) เท่ากับสาม จงหา dy by dx ครับ มันก็คือหาอะไรครับ หา dfx นั่นเองครับ by dx ครับ d สามถูกไหมครับ d สาม by dx มีค่าเป็นอะไรครับ ก็มีค่าเป็นศูนย์ครับ ตามนะครับ ตามสูตรนั่นเองครับ